รถวันนี้
ขับฟรีถึงปีหน้า
บอกเลยครับว่าโคตรสุดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Toyota Revo
Rocco
ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มาพร้อมแม็ก
แม็กขอบ18 คะ
โอ้โห่ โคตรสุดนะครับพี่แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะ สภาพใหม่มากนะ รถคันนี้ก็เหมือนที่บอกครับปี 2020-21 นะ รถคันนี้ออกใหม่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับ รถ 1 ปีลดลงเหลือสักเท่าไหร่ดี
800,000 กว่าบาท
โอ้โหนะ ยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรครับเจริน
ทุเรียนหนึ่งลูกแลก100,000 บาท
จริงเหรอหนึ่งลูกเนี่ยนะแลกได้เท่าไหร่นะ
ใช่ 100,000 บาท
โอ้โหโคตรคุ้มนะครับ ก็เหมือนเอามาดาวใช่ไหม
ใช่
ทุเรียนเอามาดาวแล้วจะเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
เหลือ700,000 บาท
700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเหรอ
ใช่
คุ้มมากเลยนะครับ ลูกค้านะ หรือถ้าสมมติลูกค้ามาว่าอยากได้ขับฟรีได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โห ดอกเบี้ยเราเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
0%
0% เลย
ใช่
ตลอดสัญญาไหม
ตลอดสัญญา
อ๋อนะครับ ลูกค้าบางคนแบบสงสัยว่า โอ้โหเอาแค่แหละ ให้ได้ขนาดนี้เนี่ยรถมีปัญหาหรือเปล่า รับประกันหรือเปล่า รับประกันว่าไง
เรารับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้ำแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนค่ะ
แล้วถ้ามีอ่ะ
เรายินดีคืนเงิน 100%
โอ้โห ก็คือคืนเต็มจำนวนเลย
ใช่
เอาบางคนก็บอกเอางี้ โอ้โห ใครๆก็พูดได้ แล้วถ้าเผื่อออกไปรถมีปัญหารับผิดชอบไหม
เรามีซ่อมฟรี 24 ชั่วโมง 20,000 กิโล
โอ้โห 20,000 กิโลแล้วนานขนาดไหนครับ
นานตลอด 2 ปี
2 ปีเลย
ใช่
นะครับ แล้วต้องขอบอกนะครับว่าจากศูนย์ด้วยใช่ไหม
ใช่
นะครับวันที่บอกนะเราเน้นเปลี่ยนไม่เน้นซ่อมนะครับอ่ะในเรื่องของออปชั่นต่างๆนะครับ ในเรื่องของด้านหน้านะก็จะเป็นกระจังหน้าตัวใหม่เลยนะพี่ สวยๆเลยครับ มาพร้อมไฟ daylight และไฟหน้าแบบ
โปรเจคเตอร์
โอ้เป็นไงพี่โคตรสวยนะครับ ตัวนี้นะอ่ะให้ดูครับตัวนี้คือแต่งจากโรงงานเลยนะพี่ เดี๋ยวให้มือกล้องพาดูรอบคันนิดนึงไปเดินลมรอบคันเลยนะครับนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูหน่อยเจลินว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ากี่จุดครับ
คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดค่ะ
นะครับ กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ คือผมบอกเลยว่ารถเนี่ยคันนี้เอาเรื่อง คือใครเห็นก็รู้ว่าเนี่ยคือกระบะราคาหลักล้านนะ แล้วให้ดูไฟท้ายนะ เป็นแบบ LED และที่สุดกว่านั้นนะ ผมบอกเลยว่าอันนี้เหมาะมากกับรถครอบครัวรุ่นใหม่นะครับ หรือว่ารถตัวใหม่เนี่ย เพราะว่านวัตกรรมไปไกลมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ปกติฝาท้ายหนักมาก เจรินลองปิดฝาท้ายดูครับ ลองดูนะ เด็กน้อยจะปิดได้ไหม เป็นไง ปิดได้นะครับ อันนี้จะให้ดูว่า เฮ้ย มันก็ปิดได้ปกติไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน ไม่เป็นไร เปิดเลย ฮะ เจรินลองปิดดู มันต่างกันเยอะ <laughs> ปิดได้เหมือนกัน <laughs> ไม่แต่อันไหนเบากว่ากัน
อันนั้นครับ
ใช่ครับ เพราะตัวนี้มันจะมีตัวซอฟแรงให้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับ คือฝาท้ายไปลองดูได้นะครับ คือมือเดียวเนี่ยไม่มีทางแบบว่าจะเห็นไหมเห็นไหม นะครับ มันปิดได้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED ด้วย ชัดเจนแน่นอนอ่ะเราไปดูในเรื่องของภายในกันบ้างครับเจรินมา คันนี้ภายในเป็นไงบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเปิดประตูนะ ให้ดูตรงนี้หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับ
ปุ่มเปิดอัตโนมัติ
ก็คือลูกค้าไม่ต้องแบบว่าไขกุญแจเหมือนแต่ก่อนละนะเพียงแค่เนี่ยเดี๋ยวปิดนิดนึง กดล็อกก็กดปุ่มถูกไหมตอนกดเปิดล่ะ ก็กดปุ่มเห็นไหมเปิดได้เลยเห็นไหมครับสะดวกสบายมากนะพี่อ่ะพอเปิดเข้ามาแล้วครับ ภายในเป็นไงบ้างครับเจลินคันนี้ ลองขึ้นไปนั่งเลย เป็นไง นั่งสบายไหมแคป
สบาย
นะถ้าสำหรับน้องตัวเล็กเห็นไหมครับพื้นที่ก็เหลือเยอะนะ legroom headroom เหลือๆเลยนะครับแล้วในเรื่องของภายในก็เหมือนที่บอกวัสดุจะเป็นเบาะหนังสีดำและตัวนี้มีระบบ cruise control ด้วยผมเนี่ยชอบมากเดินทางไกลขี้เกียจเหยียบใช้ cruise control สบายมากแล้วก็ใช้โคตรง่ายนะครับสำหรับ ในรุ่นของ Toyota เนี่ยใช้ง่ายอยู่แล้วนะครับมี multifunction จอสัมผัสครบทุกอย่างจบในคันเดียวนะครับเหมือนที่บอกเลยใครสนใจเงื่อนไขนี้นะครับด่วนเลยให้เฉพาะกี่คนเท่านั้น
10 คนค่ะ
ที่โทรมาที่เบอร์ หรือ add ไลน์มาที่
097-939-3944 @popkk
ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลือกคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่า เลือกทีมงานป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ